สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวเป็นเมนูง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมูปั้นก้อนทอดค่ะพี่น้อง ทอดกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะ ส่วนที่เฮ็ดนี่คือหมูสับค่ะ หนูซื้อแบบบดแล้วเรียบร้อยมาค่ะพี่น้อง และอันนี้ก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ โขลกไว้พอหยาบๆ นะคะพี่น้อง แล้วก็มีไข่ลูกหนึ่งค่ะ เอาไว้มาผสมเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยก็คือแป้งมัน แต่ว่าหนูบ่มีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยต้องเอาไข่เป็นตัวซอยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะ มาค่ะ เป็นเมนูบ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้อง ทอดเหลืองๆ หอมๆ กินกับซอสพริกค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ก่อนอื่นเอาไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่นี่มันสิเฮ็ดให้หมูเฮานุ่มขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้นุ่มกว่านั้นอีก ใส่แป้งมันไปอีกจักช้อนโต๊ะหนึ่งกำลังพอดีค่ะ แต่เมื่อกี้ไปหาแล้วบ่มีค่ะ แป้งมันเบิดค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ใส่แต่ไข่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง หนูขอบอกว่าเมนูนี้บ่ต้องเฮ็ดเค็มไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิจิ้มน้ำจิ้มอยู่ จิ้มซอสพริก จิ้มซอสมะเขือเทศจั่งซี้นะคะพี่น้อง ก็บ่ต้องเค็มค่ะ เอาแค่พอมีรสปะแหลมปะแหลมค่ะ น้ำมันหอยใส่เพื่อให้มันนุ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าหนูบ่มีแป้งมันค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอที่เราโขลกไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผู้ใดกินชูรสใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านนี้ถ้าเป็นอาหารไทยหนูสิบ่ค่อยใส่ชูรส เพราะว่ามันมีผงปรุงรส มันมีอย่างอื่นแล้ว มันก็บ่จำเป็นที่ต้องจะใส่ชูรสนะคะพี่น้อง มันก็แซ่บแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ แค่ปลายช้อนเด้อจ้ะ แค่นี้พอค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องเน้นหวาน เพราะว่าอันนี้มันเป็นกับข้าวของคาวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถุงมือบ่มีค่ะพี่น้อง อาศัยถุงมือค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เราทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ให้ไข่กับหมูมันเข้ากันดี เซ็ตโตดีค่ะพี่น้อง เฮาค่อยมาปั้นทอดในไฟกลางๆ ค่ะ มันเหลืองหอมค่ะพี่น้อง ชวนกิน อันนี้ความเด็ดของมันอยู่ที่กระเทียมพริกไทยรากผักชีเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีนี่ก็ส่ำเฮาทอดหมูกินซื่อๆ ค่ะ บ่ได้ใส่เนาะค่ะ มันก็สิบ่แซ่บ ต้องมีใส่เด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ พอหมูกับไก่เข้ากันดี หมูกับไข่เข้ากันดีค่ะพี่น้อง หนูจะพักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาทอดกันจ้า เลยจ้าพี่น้อง หลังจากหนูหมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปั้นทอดกันค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิจับหมูนะคะพี่น้อง เฮาเอามือจุ่มน้ำก็ได้ค่ะ เฮาสิมีถ้วย หน่อยๆค่ะ ถ้วยใส่น้ำไว้นะคะพี่น้องให้เฮาจุ่มน้ำเพื่อบ่ให้หมูมันติดมือเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหมูที่เฮาหมักแล้วแล้วก็ มันก็จะมันคล้ายๆทอดมันนี่แหละค่ะพี่น้องมันจะติดมือเนาะค่ะสะบมันก็สิเลอะบ่เป็นตาเบิ่งค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ปั้นขนาดที่เฮามักเลยค่ะมักก้อนน้อยก้อนใหญ่ปั้นลงไปค่ะพี่น้องทอดเหลืองๆค่ะ ส่วนหมูบดนี่นะคะพี่น้องเวลาเฮาปั้นทอดนะคะมันสิหดนะคะพี่น้องถึงมันสิแผ่นใหญ่ปานใดค่ะพี่น้องเวลามันสุกมันก็จะหดเข้ามาค่ะเฮาก็ต้องกะเอาขนาดที่มันใหญ่แน่นิดนึงค่ะเดี๋ยวมันก็หดเป็นก้อนน้อยๆ ค่ะพอดีของกระทะไงค่ะพี่น้องใส่ได้หลาย ค่ะเนี่ยพอดีของการที่จุ่มน้ำนะคะพี่น้องหมูก็สิบ่ติดมือเลยค่ะแล้วมือหนูก็ฟอกทำความสะอาดแล้วอย่างดีค่ะ นี่ค่ะเหลืองหอมเลยค่ะพี่น้องกำลังหอมหวนหวนค่ะการทอดนะคะพี่น้องใส่ไฟกลางค่ะถ้าเราใส่ไฟแห้งเลยนะคะหมูมันจะไหม้แล้วก็ข้างในจะบ่สุกนะคะพี่น้องมันจะเป็นน้ำเปียกๆหมูปั้นก้อนทอดนี่ค่ะพี่น้องข้างในต้องแห้งๆเนาะค่ะค่อยสิแซ่บค่ะเนี่ยคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องเอาละจ้ะก็บ่มีหยังค่ะทอดหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหนูสิมาจับใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะหมูปั้นก้อนทอดนะคะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้เนาะค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่แบบว่าบ่มีรสเผ็ดเลยค่ะสิ่งที่ใส่ก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะค่ะพี่น้องหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ใส่ไข่ไปหน่วยหนึ่งเนาะค่ะลูกหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ไปลูกหนึ่งฟองหนึ่งนะคะเดี๋ยวสว่าทั้งไทยทั้งลาวค่ะพี่น้องแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแป้งมันเด้อค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมีแป้งมันใส่ลงไปช้อนหนึ่งค่ะสิเฮ็ดให้หมูเฮานุ่มชวนกินค่ะพี่น้องบวกกับไข่เนาะค่ะแต่ว่าหนูบ่มีแป้งมันค่ะพี่น้องหนูก็เอาไข่ใส่เอาค่ะมันก็บ่นุ่มปานใดดอกค่ะพี่น้องก็ใส่แข็งๆแหน่หน่อยนึงถ้าใส่แป้งมันนำมันจะสุดยอดเลยค่ะส่วนน้ำจิ้มนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบ๊วยเจี๋ยค่ะพี่น้องบ๊วยเจี๋ยแบบสำเร็จรูปเลยนะคะพี่น้องซื้อมาค่ะแล้วก็ซอสพริกค่ะพี่น้องหรือผู้ใดมักซอสบะเขือเทศค่ะก็เอามาได้เนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่ชอบเลยค่ะเมนูนี้หรือว่าบ่กินซอสมันนี่ก็ได้ค่ะสิกินน้ำปลาพริกก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะแล้วแต่เฮาเลยค่ะพี่น้องวิธีการทำก็ ก็หนูขอบอกว่าอย่าเอาเค็มเนาะค่ะ อย่าเฮ็ดเค็มไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องจิ้มน้ำจิ้มต่างๆ อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ให้เอาพอกลางๆ ถ้าเราบ่มั่นใจว่ามันจืด มันเค็ม มันจาง เราปั้นสิก้อนน้อยๆ เอาไปทอดในกระทะก่อนค่ะ เอามาชิมก่อน รสชาติเป็นจั่งใด ถ้าเค็มไปก็ค่อยเติมหมูหรือว่าเติมไข่เข้าไปอีก แต่ว่าถ้าจืดไปก็เติมน้ำปูน้ำปลาเข้าไปอีกจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ เราสามารถดัดแปลงได้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ สำหรับครัวหนูเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขาย แต่ว่าทุกเมนูเฮ็ดกินอีหลีค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดให้เจ้านายนำ เจ้าของนำ กินนำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าการันตีว่าแซ่บค่ะเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกเมนูนี่กินเองค่ะเนาะค่ะ เอาล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพา ส่วนผักกาดหอมนี่ค่ะพี่น้องสามารถกินกับได้เด้อค่ะ หนูเอามาตกแต่งให้สวยงามซื่อๆ เนาะค่ะพี่น้อง เอาล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ หมูปั้นก้อนทอดจ้า